สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาดูข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ประจำวันที่ 12 เมษายนว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไป สะเทือนวงการฟุตบอลไทยลีกเมื่อทีมยักษ์ใหญ่จ่อคว้าตัวปตมาอาหารแบ็กจอมทุ่มไกลของทีมชาติอินโดนีเซีย มีรายงานว่าทีมยักษ์ใหญ่ของไทยลีกกำลังปิดดีลคว้าตัวปตมาอาหารฟูลแบ็กทีมชาติอินโดนีเซียมาร่วมทัพ สำหรับปตมาอาหารฟูลแบ็กวัย 21 ปีแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในยุคของกุนซืออย่างซินแตยังคุมทีมชาติอินโดนีเซีย ปัจจุบันปตมาอาหารเจ้าตัวค้าแข้งอยู่ที่ญี่ปุ่นกับทีมโตเกียวเวอร์ดี้แต่ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเท่าที่ควร เจ้าตัวจึงต้องการหาความท้าทายครั้งใหม่บนเวทีไทยลีก ทีเด็ดของแข้งวัย 21 ปีรายนี้คือลูกทุ่มไกลสำหรับปตมาอาหารแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวในฟุตบอลรายการอาเซียนคัพ 2000 ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ โดยสามารถพาทัพการูด้าทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศก่อนจะแพ้กับทีมชาติไทยของพวกเรา เรามาดูประเด็นข่าวต่อมาสมาคมฟุตบอลประกาศโปรแกรมทีมชาติไทยดวล7ทีมในช่วงฟีฟ่าเดย์สมาคมฟุตบอลได้คลอดโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ประจำปี 2023 ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกจะเริ่มขึ้นสำหรับฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียจะเริ่มทำการแข่งขันกันในปลายเดือนพฤศจิกาส่วนฟุตบอลรายการเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์จะเริ่มทำการแข่งขันกันในเดือนมกราคมปี 2024 เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลฟีฟ่าเดย์ประจำปี 2023 ของทีมชาติไทย ว่าหลังจากนี้ทีมชาติไทยของพวกเราจะเจอทีมไหนบ้างฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนาวันที่ 16 มิถุนาทีมชาติไทยของพวกเราจะบุกไปเยือนไต้หวันทีมอันดับที่ 156 ของโลกและวันที่ 19 มิถุนาจะบุกไปเยือนฮ่องกงทีมอันดับที่ 147 ของโลกส่วนฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยาจะเป็นฟุตบอลรายการคิงคัพซึ่งได้ทีมตอบรับเข้าร่วมครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วประกอบไปด้วย UAE ทีมอันดับที่ 72 ของโลกเลบานอนอันดับที่ 99 ของโลกอินเดียอันดับที่ 101 ของโลกและทีมชาติไทยอันดับที่ 114 เหลือเพียงแค่ว่าทีมชาติไทยของพวกเราจะจับสลากเจอใครในฟุตบอลรายการคิงคัพส่วนฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาทีมชาติไทยของพวกเราจะบุกไปดินแดนยุโรปจะบุกไปเยือนจอร์เจียทีมอันดับที่ 77 ของโลกในวันที่ 12 ตุลาที่กรุงทบิลิซีส่วนวันที่ 17 ตุลาจะพบกับเอสโตเนียทีมอันดับที่ 108 ของโลกโดยจะแข่งขันกันที่กรุงทาลินโดยทั้งสองเกมยังไม่ระบุเวลาที่แน่นอนสำหรับฟุตบอลรายการช่วงฟีฟ่าเดย์ทีมชาติไทยของพวกเราจะออกไปเยือนคู่แข่งทั้งหมดยกเว้นฟุตบอลรายการชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพโดยเกมที่ออกไปเยือนจะออกไปเยือนไต้หวันออกไปเยือนฮ่องกงออกไปเยือนจอร์เจียและออกไปเยือนเอสโตเนียโดยมาโน่ โพลกิ้งกุนซือใหญ่ของทีมต้องพยายามทำผลงานให้ดีในเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เพื่อเรียกความมั่นใจก่อนฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกจะเริ่มขึ้นในปลายเดือนพฤศจิกาก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ